สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัว บีบีกันหนึ่งสักหนึ่งตัวนะครับ เป็นของค่ายอันนี้นะครับ ดับเบิลยู อี เป็นเจ้าตัว Glock นั่นเองนะครับ เป็นเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด ของ ดับเบิลยู อี ครับ เป็นตัว custom แต่งจากโรงงาน ดับเบิลยู อี มาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้เป็น Glock สิบเจ็ด นะครับตัวนี้นี่เป็น custom ซึ่งดูกล่อง ดูจากสภาพกล่องแล้วก็เหมือนกล่อง กล่องเจ้าตัว Glock ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันจะมีแปะตรงนี้ออกมาเพิ่ม แปะแล้วก็มีรูปตัวเจ้าปืน custom ส่วนตัวที่ผมได้มาตัวนี้ครับเป็นตัวสไลด์ สไลด์ เป็นตัวสไลด์ สไลด์ดำนะครับ ตัวเฟรมก็ดำ ส่วนตัวท่อเป็น เป็น เป็นโกลดเป็นทองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างใน ข้างในเปิดมาก็เหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ ดับเบิลยู อี ก็มีคู่มือ คู่มือหนึ่งเล่มนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูด้านใน ก็ให้มาจะมีแม็กหนึ่งอัน แมกกาซีนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวพักนิ้ว พร้อมกับหมุด นี่นี่นะครับ หยิบยากนิดหนึ่ง พร้อมกับหมุดสีทองนะครับนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ไปเสียบกับเจ้าตัวปืนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ถอดออกมา แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าตัวปืน ที่มีมาในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็คู่มือ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวปืน ปืนก็เป็นสไลด์ดำ เฟรม เฟรมตัวเฟรมก็เป็นสีดำ ส่วนท่อเนี่ย ท่อในผมเรียกเป็นเจ้าตัวสีทอง จริงๆเราอยากได้สีเงินมากกว่านะครับ นี้เรามาไล่ดูว่าเจ้าตัว custom เนี่ย มัน มีอะไรแตกต่างไปจากเจ้าตัว ธรรมดา ของ ดับเบิลยู อี บ้างนะครับ เริ่มตรง ตรง กิฟมือนะครับ ตรงบ่อแม็ก จะมีบ่อแม็กมาให้เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ อันนี้เป็น เป็น ภาษาอะไรไม่แน่ใจครับ ส่วนกิฟมือก็จะ คลิปตัวเฟรมของมันนะครับ ก็จะทำมาใหญ่ขึ้น แล้วก็มีตัว กันลื่น อ่า มีตัวกันลื่น แล้วก็มี สระอักษร Made in ไต้หวันนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของก๊อก อ่า ไม่ใช่ของก๊อกโทษทีครับ ของ ดับเบิลยู อี แล้วก็มาต่อไปก็คือ ปุ่มปุ่มปลดแม็กนะครับ ใหญ่พอสมควร คือว่าปลดง่ายเลยนะครับ คือไปโดนก็จะแม็กก็หล่นลงมาเลย อ่า ต่อไปก็ มาถึงตัวนี้ครับ กลไก ก็ทำมา หนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวไก่ ไก่ก็เป็นไก่แต่งนะครับ ไก่เป็นไก่แต่งสีเงิน ก็มีสัญลักษณ์ ดับเบิลยู อี มา แล้วก็ลิ้นไก่ก็เป็นสีแดงนะครับ อืมนะต่อไปก็ มาดูสไลด์นะครับ สไลด์ เป็นสไลด์แต่ง ดูมี เป็นสัญลักษณ์ของ ดับเบิลยู อี นะครับ แล้วก็เขียนว่า สิบเจ็ด Made in ไต้หวัน กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยนะครับ เอ่อ แล้วก็เจาะพอร์ตมา เพื่อสไลด์มันเบาขึ้นนะครับ ดูสามด้าน เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง อยาก ก็คือเจ้าตัวท่อ สีทอง สัญลักษณ์ของ ดับเบิลยู อี เช่นกัน ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นรอยคือถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย เอ่อ มันก็จะเป็นรอยถลอกรอยเสียดสีของโลหะนะครับ ก็จะมีสีเงินเงินออกมา จริงๆแล้วผมอยากได้ท่อในเป็นสีเงินมากกว่า แต่มันไม่มีก็เลยเลือกสีทองมา เดี๋ยวต่อไปอนาคตอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เป็นสีเงินนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด ตรงนี้ก็เป็น ดับเบิลยู อี ที ดับเบิลยู อี ที นะครับ แล้วเรามาดูข้างหลังทำเป็นกะโหลก แล้วก็ศูนย์เป็นคล้ายๆไฟเบอร์ออปติกอะครับ เป็นพลาสติกนี่ครับ ข้างหน้าเป็นสีเขียว ข้างหลังเป็นสีส้ม เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ก็เห็นชัดเจนนะเนี่ยครับ พอมืดเห็น อ่า อะไรครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูที่ ที่เจ้าตัวแมกกาซีน แมกกาซีนก็บรรจุ ยี่สิบห้า นัด ประมาณ ยี่สิบห้า นัดเหมือนเดิม ก็เหมือนกับเจ้าตัวแม็กธรรมดาครับ แต่จะมีตูดแม็กที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทรงให้รองรับกับเจ้าตัว เจ้าตัวกิฟปืน ตัวเฟรมมันนะครับ ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมจะใส่พักนิ้วให้ดูนะครับ พักนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะ นะครับ เนี่ย นี่ผิดด้าน หรือเปล่า โอเค ใส่เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วจับ แล้วก็ใช้เจ้าตัวสลักสีเสียบเข้าไป ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เสียบจนมาทะลุด้านนี้ นี่คือเจ้าตัวพักนิ้ว ทีนี้เดี๋ยวผมไม่ใส่ จะถอดด้านในให้ดูนะครับ ถอดก็ขึ้นสไลด์ปลดแม็กครับปลดแม็กออกก่อนเพื่อความปลอดภัย ขึ้นสไลด์หนึ่งครั้งปลด แล้วก็ ดึง สลักตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงทางล่างไปด้านหลังแล้วก็ ผลักไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ได้ เราก็ได้ปืนออกเป็นสองชิ้น ปืนออกเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ ตัวเจ้าตัวเฟรม ระบบ ชุดลั่นไกก็เหมือนตัวธรรมดาทุกอย่างนะครับ ก็ วางไว้ ด้านในก็เป็นท่อสีทอง อาจจะถอด ตัวแกะออกมาปุ๊บ ชิ้น เมื่อแกะเจ้าตัวสปริงดีคอยตรงนี้ออกแล้วเราก็ ทำการแกะท่อใน โดยผลักไปด้านหน้าอย่างนี้ครับ ผลักด้านนี้ครับ แล้วก็เอียงขึ้น แล้วก็ดึง เราก็จะได้ เป็นอีกสองชิ้นก็คือเจ้าตัว ท่อในกับท่อนอกแล้วก็เจ้าตัวสไลด์ ในสไลด์ก็จะมีลูกสูบ แล้วก็แยกสไลด์ออกไปครับ ทีนี้ ท่อก็จะเป็น สองชิ้นก็คือท่อในกับท่อนอกแล้วเจ้าตัวเรือนฮอปที่ก็มียางฮอปอยู่ด้านใน นะครับนี่คือท่อ เห็นว่ามีรอยเสียดสี ผมก็จะถอดเจ้าตัวท่อ ท่อในออกมา นี่มาดูท่อนอก ที่เป็นสีเงิน แล้วก็จะมาดู ตัวสไลด์ ชัดๆ ท่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าตัว เจ้าตัวท่อในนะครับพร้อมเรือนฮอป ก็เป็นท่อทองเหลือง ธรรมดา แล้วก็ตัวฮอปแล้วก็ยางฮอป อันนี้จะแกะประมาณนี้ให้ดูนะครับ ว่า มันประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะครับ ทีนี้ ผมจะไม่ใช้ท่อทอง ตัวนี้นะครับเพราะว่ายิงแล้วมันถลอก เดี๋ยวอาจจะไปขัดให้เป็นสีเงินก่อน ผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนท่อซึ่งสั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วเป็น ท่อสีดำ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ท่อดำตัวนี้เป็นท่อ Glock สิบเจ็ด ดับเบิลยู อี ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาที่ ธรรมดามาก ปกติไม่มีอะไร มีแค่แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ มีแค่ สลัก ดับเบิลยู อี แล้วก็โค้ดของมันมา เดี๋ยวเทียบ เดี๋ยวผมจะเทียบกับท่อ ท่อที่แต่ง กับท่อธรรมดานะ ความยาวเท่ากันนะครับ แต่อันนี้แค่ชุบ ชุบสีทองมา
นับตั้งแต่นี้ไป ฉันคงจะฆ่า
ก็ลักษณะก็เหมือนกัน แค่แค่ สีต่างกันทำออกมา อันนี้จะออกลื่นๆ นี่ก็ลื่นเหมือนกันครับ แต่นี่ดูจะลื่นแววกว่า
คุณพัชรีเขาบอกว่า
โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นท่อตัวนี้นะครับ
เขาพูดอะไรกับเธอเหรอ
ก็เราก็ใส่ทำย้อนหลังทำสลับกันเมื่อกี้ครับ ก็ใส่ท่อ
สาเหตุที่
เอ่อ
กรุงเทพ
ท่อนอกกับท่อในเข้าด้วยกัน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ความจริงพวกคุณน่าจะดีใจนะคะ
แล้วก็ใส่เจ้าตัว
อะไรที่นี่จะได้สงบ
ท่อนอก
ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะ
ในสไลด์ใส่เข้าไปในสไลด์นะครับ ประมาณนี้
ถ้าเธอตัดสินใจแล้วอ่ะ
แล้วก็ดึงเจ้าตัว ท่อในกลับมานิดนึงให้ชิดกับลูกสูบนะครับ ลูกสูบตัวนี้มันจะ
ฉันก็ทำงานมานานแล้วนะ
มันจะยืดหดได้นะครับ
คนไหนเหมือนเธอหรอกจริงๆ
เนี่ยฮะ
ฉันนับถือว่าเป็นคำชมนะคะ
มันจะวิ่งได้ เป็นการจ่ายแก๊สแล้วก็ให้ มันคือการ blowback แล้วก็เพื่อจะให้แก๊สเนี่ยดันกระสุนออกไป อันนี้เป็นสปริง recoil มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ใส่ให้กรงล็อกข้างหน้า ถ้าใส่ไม่กรงล็อกมันจะดันไม่เข้านะครับ ถ้าใส่กรงล็อกมันจะดันเข้าอย่างนี้ เนี่ยเหล็กมันก็จะโผล่มาได้ แล้วก็ ใส่เข้าไป ให้ลง อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ชุดบนที่สมบูรณ์แบบ อาจจะดูแบบไม่สวยเหมือนใส่สีทองนะ แต่มันดูดุดัน ดูดุดัน แล้วก็ เวลามัน เสียดสีกันแล้วจะดูไม่เสียดาย เหมือนตัวทองที่มันดูสวยงามอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก็เอา ชุดบนกับชุดล่างมาใส่ด้วยกัน จะมีตัวนี้ เงี่ยงสองข้าง เนี่ยใส่กรงร่อง นี่ฮะ
การทำงานที่นี่ ทำให้ฉันได้เพื่อนที่จริงใจแล้วก็หวังดีกับฉันขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ลงล็อก โอเค เมื่อใส่ลงล็อกอย่างนี้แล้วปั๊บ ดันกลับให้สุดนะครับ จะลง ประมาณนี้ โอเค นี่ครับ สามารถยิงได้ ทีนี้ เดี๋ยวจะไม่ดูตอนใส่ จะดูปกดูธรรมดามากนะครับ แต่พอใส่สีดำมันจะดูแบบธรรมดาแต่มันจะดูดุดันขึ้น เพราะมันเป็นดำล้วนเลยทีนี้ ไม่มีสี ตัด นะครับ เวลาขึ้นสไลด์ก็ ขึ้นอย่างนี้ หรือขึ้นอย่างนี้ เสียงก็จะได้อารมณ์ ทีนี้ ได้สีด้านบนเป็นสีดำละ ดำ แต่เจ้าตัวตรงนี้เป็นเงินเป็นเงินใช่ไหมผมก็เลยใช้ หัวคอม หัวคอมที่เป็นสีเงิน ที่ตัดกับสีดำ ก็ใส่เข้าไป ปกติมันจะมีเกลียวตรงนี้นะครับ เพื่อให้ใส่ไซเลนเซอร์ได้ เนี่ย นี่ก็มี แต่ผมจะเปลี่ยนไม่ใส่ไซเลนเซอร์ใส่หัวคอม หัวคอมมันจะช่วยแบบ ยึดลำกล้องไหนมันดู ฟิตขึ้นนะครับ
ชอบมาก ตามผมมาสิคะ ว่าทำไมถึงเป็นที่รัก
โอเคเขาใส่หัวคอมเข้าไปแล้ว ปืนจะมี safety อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราดันไปด้านหลังมันจะเหนี่ยวไกไม่ได้ พอเราปลด ก็จะเหนี่ยวได้ดีนะครับ ทีนี้ ดูนะครับ เป็นว่าปืนจะมีสีเงินอยู่สามจุด ตรงหัวคอม ตรง อ่า นก แล้วก็ เอ่อ ตรงบ่อแม็กนะครับ ตรงไกโทษทีนะครับ ตรงไก จะเป็นแบบนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นซองพกใน ที่สั่งมา อันนี้ผมสั่งมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จากร้านแถวสามยอดพลาซ่านะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จบ การรีวิวแค่นี้แล้วกันกับ เจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Custom ดับเบิลยู อี นะครับ ก็ แนะนำปืนใหม่ที่เพิ่งได้มาก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ